สวัสดีค่ะ พวกเราช่อง Sweet Fourteen ตอนนี้ทุกท่านกำลังฟังรายการคันจิวันละตัวกับมัยเซนเซอยู่นะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นและเทคนิคการจำคันจิไปด้วยกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันน่ะ ทุกคนกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันหรือยังเอ่ย อย่าลืมกดกันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเราค่ะ หัวข้อใน EP ที่ 12 นี้นะคะ จะต่อเนื่องจากหัวข้อใน EP ที่ 11 ค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ดังนั้นหัวข้อใน EP ที่ 12 คือ จะออกไปหาแร่ทอง ไหงเจอแต่แร่เงิน คันจิที่จะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะมีความหมายว่า เงินค่ะ แต่เป็นเงินที่แปลว่า silver นะคะ ไม่ใช่เงินที่แปลว่า money ตัวนี้นะคะ ถ้าเราดูทางฝั่งซ้ายมือคุ้นๆไหม ใช่แล้วค่ะ คือตัวที่เราเจอกันไปใน EP ที่ 11 นั่นเอง มีความหมายว่าอะไรนะ มีความหมายว่าทองค่ะ ส่วนฝั่งขวามือหรือฝั่งสีส้มนี้นะคะ ในตัวอักษรสมัยโบราณเนี่ย คันจิตัวนี้นะคะ จะเขียนแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ข้างบนเนี่ยจะหมายถึงดวงตา แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีความหมายว่าเป็นการจ้องมองค่ะ รวมถึงเป็นการเน้นไปที่ดวงตาของมนุษย์ด้วย แต่ว่าพอเราดูที่รูปทรงนะคะ จะเห็นว่ามันคล้ายๆกับเป็นรูปคนเลยเนาะ เหมือนเป็นคนที่กำลังแบบว่านั่งอยู่ แล้วก็มีมือ ให้ทีนี้นะคะ ให้เราลองจินตนาการถึงคนสมัยก่อนค่ะ เวลาที่เขาจะออกไปหาแร่ตามแม่น้ำนะคะ เขาก็จะหยิบกระชอนไปด้วย1อันใช่ไหม หยิบกระชอนออกไป1อัน แล้วเขาก็เดินทางไปที่แม่น้ำค่ะ เอากระชอนเนี่ยช้อนเศษหินจากแม่น้ำขึ้นมา แล้วก็เอามาเขย่าเขย่าเขย่าเนาะ เนี่ยแหละค่ะ คือคนคนนี้นะคะ เขามีจุดประสงค์ค่ะ คือต้องการที่จะออกไปหาแร่เงิน เอ้ย ไม่ใช่ แร่ทองนะคะ แต่ว่าเขาร่อนกระชอนอยู่ทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็เพ่งจนปวดตาไปหมดแล้ว แต่ไม่เจอแร่ทองเลยสักกะเม็ด เจอแต่แร่เงิน เฮ้อ ไม่เป็นไร ไม่เจอแร่ทอง แต่อย่างน้อยเจอแร่เงินก็ยังดี ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่า ประมาณนี้นะคะ คือก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่า ขออภัยค่ะ ว่าจะช่วยทำให้ จำวิธีการเขียนคันจิตัวนี้ได้ไหม แต่ว่าการที่เราจำเป็นเรื่องราวหรือว่ามีที่มาที่ไปเนี่ย มันก็น่าจะช่วยให้เราจดจำได้ง่ายกว่าการคัดตัวหนังสือไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เรามาดูเสียง ตัวคันจิกัน ว่าเสียงคุงโยมิเนี่ย มันอ่านว่าอะไร เสียงคุงโยมิหรือก็คือเสียงญี่ปุ่นของคันจิตัวนี้นะคะ เสียงคุงโยมิจะอ่านว่า ชิโรงาเนะค่ะ ชิโรงาเนะ ส่วนเสียงจีนหรือก็คือเสียงองโยมิ เสียงองโยมินะคะ จะอ่านว่ายิงค่ะ มีเต้งๆด้วย ใน EP ที่ 11 นะคะ เราเรียนตัว คิงไปใช่ไหมคะ ตัวนั้นจะไม่มีเต้งๆนะคะ แล้วเราก็ได้แนะนำวัดที่ชื่อว่าวัดคิงคาคุจิ หรือก็คือวัดทองไปแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะว่าพอมีวัดทองเนี่ยก็ต้องมีวัดเงิน วัดเงินนะคะ จะใช้คันจิตัวนี้เนี่ยแหละค่ะเขียน วัดเงินจะเขียนแบบนี้ค่ะ วัดเงินเรียกว่าอะไรนะ ภาษาญี่ปุ่นมีใครรู้ไหม วัดเงินนะจะเรียกว่าวัดงิงคาคุจิค่ะ เสียงมันจะใกล้เคียงกันเลยนะ แต่ว่าตัวนี้จะมีเต้งๆด้วยค่ะ งิงคาคุ จิ หรือก็คือวัดเงิน ที่ คนไทยรู้จัก นั่นเองค่ะ จะเขียนด้วยคันจิตัวนี้นะ ต่างกันนิดเดียวเอง มีเต้งๆกับไม่มีเต้งๆนะคะ คิงคาคุจิคือวัดทอง ส่วนยิงคาคุจิคือวัดเงินค่ะ มาถึงตรงนี้โอเคกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าโอเคแล้วเราจะไปต่อกันในส่วนถัดไปค่ะ นั่นก็คือคำศัพท์ประจำวันนี้ คำศัพท์ที่ใช้ตัวคันจิ ตัวนี้นะคะ คำที่หนึ่งค่ะ ที่พบบ่อยเลยนะ ก็คือคำว่า銀行ค่ะ 銀行นะคะ เป็นคำนามค่ะ มีความหมายว่าธนาคาร ถ้าเรามาลองดูตัวคันจิ ที่อยู่ในคำศัพท์ตัวนี้นะคะ ตัวแรกก็คือเงินใช่ไหมคะ ตัวที่สองเนี่ยจะมีความหมายว่าไปค่ะ เมื่อเราแปลจากหลังไปหน้านะคะ ก็คือการไปเอาเงินออกมาค่ะ การไปเอาเงินออกมานั่นก็คือต้องไปที่ไหน ต้องไปที่ธนาคารใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ถ้าเราอยากจะพูดว่าถอนเงินจากธนาคาร ภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไง ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า銀行からお金を引き出した銀行からお金を引き出したเราไปเขียนตัวอย่างประโยคกันค่ะ มาดูคำศัพท์กันนะคะ คำศัพท์ตัวแรกก็คือโอคาเนะ เรียนไปแล้วใน EP ที่ 11 เนาะ คำศัพท์ตัวต่อมาคือคำว่าฮิคิดาชิตะหรือก็คือฮิคิดาสึนะคะ มีความหมายว่าถอนเงินค่ะฮิคิเนี่ย แปลว่าดึงนะคะ ส่วนดาสึแปลว่าออกมาใช่ไหมคะ ก็คือการดึงออกมา การดึงออกมาก็คือการถอนเงินออกมาจากธนาคารนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคจึงเป็น銀行からお金を引き出した銀行からお金を引き出したแปลว่าถอนเงินจากธนาคารนะคะ คำที่สองค่ะ คำที่สองคือคำว่า銀色銀色ตัวนี้นะคะจะเป็นคำนามเหมือนกันค่ะ มีความหมายว่าสีเงินนะคะ ถ้าเรามาดูที่ตัวคันจิแล้วเนี่ย ตัวแรกก็คือ silver ใช่ไหมคะ ส่วนตัวหลังเนี่ย อิโรนะคะ แปลว่าสีค่ะ เมื่อรวมกันนะคะ จึงกลายเป็นสีเงินนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ถ้าเราอยากจะพูดว่าหล่อนใส่เดรสสีเงิน ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า彼女は銀色のドレスを着ている。彼女は銀色のドレスを着ている。เรามาเขียนตัวอย่างประโยคกันนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันนะคะ คำแรกคือคำว่าอะไรนะ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคาโนโจะค่ะ คาโนโจะแปลว่าหล่อนหรือว่าเขาผู้หญิงนะคะ คำต่อมาคือคำว่าโดเรสึโดเรสึเนี่ยก็คือมาจากภาษาอังกฤษ แปลว่า dress นั่นเองนะคะ คำสุดท้ายนะคะคือคำว่าคิเตอิรุคำนี้นะคะมาจากคำว่าคิรุค่ะ ที่แปลว่าสวมใส่นั่นเอง แต่ว่าจะเป็นการสวมใส่เสื้อนะคะ สวมใส่ท่อนบนนะคะ รวมกันทั้งประโยคจึงเป็น彼女は銀色のドレスを着ているแปลว่าหล่อนใส่เดรสสีเงินนั่นเองค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วยังโอเคกันอยู่ไหมคะ ถ้าโอเคแล้วเราจะไปต่อคำที่3กัน คำที่3นะคะ คือคำว่า 水銀 ค่ะ 水銀 นะคะ เป็นคำนามมีความหมายว่า สารปรอทค่ะ คำนี้นะคะ ถ้าเราดูที่ตัวคันจิแล้วเนี่ย ตัวแรกนะคะ จะหมายความถึงน้ำค่ะ เป็นคันจิที่แปลว่าน้ำ ส่วนตัวที่2ก็คือ เงินใช่ไหมคะ คือ silver นะคะ เมื่อรวมกันจึงกลายเป็น น้ำสีเงินใช่ไหมคะ สารปรอทเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเหลวที่มีสีเงินเนาะ คนญี่ปุ่นเขาก็เลยมองว่ามันคือน้ำสีเงินนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกัน ถ้าเราอยากจะพูดว่าทำปรอทวัดไข้แตก ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่ายังไง ภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า水銀体温計を割ってしまった水銀体温計を割ってしまったเรามาเขียนตัวอย่างประโยคกัน เรามาดูคำศัพท์ในประโยคนี้กันนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะอ่านว่า ไท อง เคค่ะ ไทองเคเนี่ยมีความหมายว่าปรอทวัดไข้นะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยมาลองแยกส่วนตัวคันจิ คำของคำนี้ดูนะคะ จะเห็นได้ว่าแบ่งได้เป็นดังนี้ค่ะ ตัวแรกเลยเนี่ยก็คือ ร่างกายนะคะคาราดะค่ะ ตัวนี้นะคะ คือร่างกาย ตัวที่สองคือ อบอุ่นนะคะ คืออุ่นค่ะ อัตตะไกนะคะ คืออัตตะไกนะ แปลว่าอุ่นนะคะ และตัวที่สามนะคะ ตัวนี้แปลว่าการวัดค่ะ แล้วพอเรานะคะ มองคันจิ2ตัวนะคะ ก็คือตัวที่1กับตัวที่2รวมเข้าด้วยกันนะคะ รวมคันจิ2ตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ มันจะหมายถึง อุณหภูมิร่างกายค่ะ และพอเราเอามันจะหมายถึงอุณหภูมิร่างกายใช่ไหมคะ และเมื่อเราเอาคำว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ยรวมกับการวัดปุ๊บมันจึงรวมกันกลายเป็น ปรอทวัดไข้นั่นเองค่ะ คำต่อมานะคะคือคำว่าวัตเตชิมัตตะ วัตเตชิมัตตะเนี่ยมาจากคำว่าวาลุค่ะ มีความหมายว่าทำแตกนั่นเอง รวมกันทั้งประโยคนะคะจึงเป็น水銀体温計を割ってしまった水銀体温計を割ってしまったมีความหมายว่าทำปรอทวัดไข้แตกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วก็ได้คำศัพท์ไปมากถึง8คำเลยทีเดียว เรามาทวนกันอีกครั้งดีกว่าค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำที่1นะคะ銀閣寺銀閣寺วัดเงินที่เกียวโตค่ะ คำที่2銀行銀行แปลว่าธนาคารคำที่3โอคาเนโอฮิคิดาสึโอคาเนโอฮิคิดาสึแปลว่าถอนเงินคำที่4銀色銀色แปลว่าสีเงินคำที่5โดเรซึโอคิรุโดเรซึโอคิรุแปลว่าสวมใส่นะคะในที่นี้ก็คือสวมใส่ชุดเดรส คำที่6ซุยกิงซุยกิงแปลว่าสารปรอทคำที่7ไทองเค ไทองเค <coughs> แปลว่าปรอทวัดไข้ค่ะและคำที่8ไทองเคโอวารุไทองเคโอวารุ แปลว่าทำแตกนะคะซึ่งในที่นี้จะหมายถึงทำปรอทวัดไข้แตกค่ะ และตั้งแต่ที่พวกเราเรียนด้วยกันมาทุกคนก็จะได้คำศัพท์ไปทั้งหมดรวม116คำแล้วค่ะต่อจากนี้พวกเราก็มาพยายามไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้คันจิวันละตัวกับมัยเซนเซก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปของพวกเรานะคะขอบคุณมากค่ะ